คิดว่าตอนกลางคืนคงจะสวยนะคะเนี่ยฝนไม่เป็นใจอะทุกคน โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่ท่องเที่ยวนะคะ แหล่งช้อปปิ้งนะคะ Outlet นะคะ ใหญ่ที่สุดในเขตยุโรปนะคะ นู่นยาวไปสุดหูลูกหูลูกตานะคะ วันนี้เราก็จะมา ตะวันก็จะมา ซื้อ อาหารหมานะคะ ให้สองแสบที่บ้านนะคะ ไปไป ชุด ชุดกันหนาว น้องหมานะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะโอ้โหดูชุดนี้ น่ารัก โอ้ของเล่นเยอะแยะเลยค่ะ เจอคาสโนวานะคะ จะเป็น ของสำหรับวันคริสต์มาสนะคะ โหดูสิ ก็คืออุ่นๆ น่ารัก ดูดิ ช่วงนี้ใกล้คริสต์มาสนะคะ ก็จะของตกแต่งบ้านนะคะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ ราคาไม่แพงนะคะ นี่ สี่ แอล นะคะ สี่ แอล นะคะ เป็นพี่กวางน่ารักครอบครัว ก็จะมี ของตกแต่งนะคะ แต่งสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ ดูดิ <laughs> ครอบครัวซานตาคลอสนะฮะ ดูดิ เปิดได้ แต่ไม่รู้ไม่แน่ใจนะคะ ชุดอะไร แต่งของตกแต่งน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวตะวันก็จะมาแต่งดูต้นไม้ต้นคริสต์มาสนะคะ เยอะแยะนะคะ มีหลากสี แล้วก็จะมีของฝากนะคะ ของฝากอันนี้คือ แยมนะคะ ที่ทานกับ ทานกับชีสนะคะ แล้วก็จะมีพวกจานนะคะ จานรองสำหรับจานตกแต่งบนโต๊ะนะคะ สวยงาม ตุ๊กตาน่ารักมากเลยอ่ะทุกคนดูดิ น่ารักน่ารักนะคะทุกคน การตกแต่งวันคริสต์มาส มีชุดทุกอย่างนะคะ แล้วก็จะมีพวก ของฝากนะคะ เป็นแก้วไวน์ แก้วแชมเปญ ชุด เปิดไวน์นะคะ แก้ววิสกี้ กำลังจัดนะคะ เอ้ยเราเจอหนุ่มหล่อด้วยนะคะ <laughs> เอาอันนั้นสวยค่ะ ดูดี จัดซะสวยเชียว เจอชุดเหล่า น่ารักน่ารักนะคะ ดูดิแก้ว หูน่ารักน่ารัก <laughs> อะไร <laughs> Coffee <laughs> Super coffee ก็จะมีแก้วนะคะ แก้วเอสเปรสโซ่นะคะ เนี่ยรุ่นนี้ แล้วก็มี ของตกแต่งเยอะนะคะ
C'è mia moglie là.
เดินเล่น เสียตู้ <laughs> หนาวไหมเมก หนาวไหม เฟโซ หนาวไหมหนาวค่ะ <laughs> ไปค่ะ
Guarda un attimo dentro.
ใครที่มาอิตาลีแล้วเราเห็นสัญลักษณ์นี้นี่คือน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ เราเอาทิชชู่นะคะ ทิชชู่อันนี้นะคะ แล้วก็มาพ่นนะคะ พ่นกดนะคะ แล้วก็จะมาเช็ดขอบนะคะ เช็ดขอบตรงนี้ก่อน คือน้ำยาฆ่าเชื้อขอบนะคะ คือเขาทำดีมากนะคะ ไปแล้วค่ะ <laughs> ตะวันอยู่ในห้องน้ำนะคะ โหสวยนะคะทุกคน น่ารักอ่ะ ใช้เหล็กนะคะ ในการ ทำ ใส่ขวดไวน์นะคะ ดูดิค่ะ น่ารักมากเลย สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ออกมาชุดใหม่นะคะเนี่ย มาเตรียมดูของขวัญสำหรับ ซื้อใส่เข้าบ้านนะคะ บ้านใหม่ บ้านใหม่ตะวันนะคะ ยังตกแต่งไม่เสร็จนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเทียนนะคะ ชุดเทียน แล้วตรงนี้ก็จะเป็น เริ่ม เตรียม เครื่องประดับนะคะ คริสต์มาสนะคะ ก็จะมีหลากหลายนะคะ หลากหลายสี แม่ครับ
Guarda che bello amore questo.
มาเลย มาเลย <laughs> ดูสิ น่ารัก น่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ ตกแต่งชุดคริสต์มาสนะคะ แล้วก็ชุดตะเกียบนะคะ สไตล์ซูชินะคะ จะมีทุกแบบนะคะ อืม ของตกแต่ง น่ารัก น่ารัก บาดาหมดเลยคริสต์ว่า
Mm, Carina.
สไตล์วินเทจนะคะ แต่ของใหม่นะคะ แต่ตกแต่งให้เป็นของเก่า อันนี้เป็นชาวชาว <laughs> น่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ ดูสิ มีรถอันนี้ด้วย ป๊อปคอร์นหมดเลย ป๊อปคอร์น
Mm.
มีนาฬิกานะคะ เครื่องบินด้วย สไตล์วินเทจนะคะ น่ารักเชียว ของตกแต่งบ้านนะคะ ของเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย อืม ดูปลาดิคะ สวยๆ อืม ตรงนี้น่ารักน่ารักนะคะ ก็มีของตกแต่ง บ้านเก่าๆ อุ้ยปลาตัวนั้นใหญ่มากเลยอ่ะ สวย ของใบไม้นั้นสวยค่ะ อันนี้ <laughs> ตู้ใส่ไวน์ค่ะ ดูดี ตู้ใส่ไวน์ วินเทจนะคะ สวยใช่ อันนี้ก็ตู้นี้สวย อืม สำหรับเก็บแก้วชามนะคะอันนี้ ร้านนี้มีของสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
Quello che
Che cos'è?
Carino.
Che cos'è? Ah, già visto. Bello.
Anche
Sì?
Visto?
Mm. นั่นไงแม็กล่ะ Visto? Là.
Ah, sì.
Eh. Uh, questo qua è bello, amore. อันนี้สวย Questo qua. อันนี้สวยนะคะ นี่จ้ะ สวยๆนะคะ ของแขวนผนังบ้านนะคะ อันนี้โคมไฟนะคะ ฝนไม่เป็นใจนะคะทุกคน เดี๋ยววันหลังตะวันจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะคะ <laughs> ฝนตกค่ะ นี่คือแหล่งช้อปปิ้งนะคะ เรียกว่า Outlet Design นะคะทุกคน เป็น Outlet ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ของยุโรปนะคะ ตรงนี้ไม่ใช่ทางเข้า ทางเข้าใหญ่นะคะ เป็นทางเข้าเล็กที่เชื่อมต่อกับแหล่งช้อปปิ้งฝั่ง ฝั่งซ้ายนะคะ อันนี้เป็นแค่ทางเข้านะคะ เฉพาะแหล่งช้อปปิ้ง แล้วก็ข้ามบันไดไปอีกฝั่งนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะตะวันให้ดูแผนที่นะคะ ในตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ย อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ช้อปปิ้งนะคะ อยู่ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยววันหลังตะวันจะมา เดี๋ยววันหลังตะวันจะพามามาเดินดูนะคะ วันที่แปดนะ พอดีเขาจะเปิดไฟนะคะ เปิดไฟคริสต์มาส แต่ว่าวันนี้ เออ ฝนตกนะคะ อากาศไม่เป็นใจค่ะ เดี๋ยวค่อยมาวันหลังเนาะ ทุกคน อากาศหนาวนะคะ ฝนตกแล้วก็หิมะตกด้วย เดี๋ยววันหลังตะวันจะพามาเดินนะตรงนี้นะคะเอ่อแหล่งช้อปปิ้งนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในในยุโรปนะคะ วันนี้ ตะวันขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะ วันที่แปดเลยก็ได้นะคะ ถ้าไม่วันที่แปดก็อาจจะเร็วกว่านั้นนะคะ <laughs> แต่ตอนนี้ทั้งฝนทั้งหิมะก็มาพร้อมกันเลย